DPU ชวนน้องๆเปิดบ้านสำรวจคณะในฝัน สร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันที่ DPU Open House มาสัมผัสบรรยากาศการเรียนที่แสนอบอุ่น จากอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำอย่างจริงใจ สนุกกับกิจกรรม Buddy Hunt ที่น้องๆจะได้มีโอกาส Make Friend กับรุ่นพี่ และเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน ร่วมค้นหาตัวตน ผ่านกิจกรรม Showcase และ Workshop สร้างผลงานสไตล์ตัวเองแบบที่มีชิ้นเดียวในโลก จากทั้ง 7 วิทยาลัย 6 คณะ พร้อมรับเกียรติบัตรหลังเข้าร่วมกิจกรรม เป็นของที่ระลึกกลับบ้านอีกด้วย พลาดไม่ได้ ปีนี้ DPU จัดเต็มกับ The Secret Room พื้นที่ลับเฉพาะน้องๆ ให้ได้พูดคุยกับรุ่นพี่แบบตัวต่อตัว เปิดใจได้ทุกเรื่อง พี่ๆ พร้อม take care และให้คำแนะนำ ที่สำคัญยังมีทุนการศึกษาและสิทธิพิเศษสุดปัง เปิดประตูสู่รั้วมหาลัยก่อนใคร เฉพาะในงานนี้เท่านั้น เจอกัน 10 11 12 พฤศจิกายนนี้ที่งาน DPU Open House สนใจเข้าร่วมงาน คลิกที่ลิงก์ลงทะเบียนเลย